เดี๋ยวเรามาฟัง เรื่องราวของการปฏิบัติธรรม ที่เราฟังเรื่องราวของ อิสลามมิกชน ไทยมุสลิม ปฏิบัติธรรมเหมาะได้เข้าถึงดวงใสๆกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ เด็กหญิงแก้วตา ก็เห็นดวงใส และก็เห็นตุ๊กตาในพุง
ครับ
เป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนพระ หัวเหลี่ยมๆคือหัวแหลมๆอย่างนั้น
ครับ
เธอเรียกไม่ถูก เธอได้สวดสรรเสริญพระอัลเลาะห์ด้วยความเคารพเลื่อมใส แต่ว่า ปรากฏ สิ่งที่มีจริงอยู่ในตัวนั้น มันเกิดขึ้น เป็นเครื่องยืนยันว่าในตัวทุกคนเนี่ย มีสิ่งนี้ ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าพระเจ้าก็ได้ พระผู้เป็นเจ้า ก็ได้ชาวพุทธก็เรียกว่าพระพุทธเจ้า แต่เมื่อวานนี้เราได้ยิน เรื่องราวของผู้ที่แต่งเพลง This is Islam ซึ่งจะได้เป็นคริสตศาสนิกชน และเมื่อมาเป็นอิสลามิกชนก็ศึกษา เรื่องราว แล้วก็ค้นพบว่า โอ้ จะเป็นคริสต์จะเป็นยิวอิสลาม มีพระเจ้าองค์เดียวกัน เพราะฉะนั้นครูไม่ใหญ่ก็จะแถมไปอีกนิดหนึ่ง พุทธด้วย
ครับ
พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิก ซาไกชาวเลหรือใครๆกันแล้วแต่ มีองค์เดียวแหละ
ครับ
แต่ต้องหาให้ถูกที่นะ
ครับ
อยู่ในตัวนี่แหละ
ครับ
มีอยู่ในตัว องค์เดียว อย่างเด็กหญิงแก้วตายไหมจ๊ะ
ครับ
ปุ๊บก็มาเห็นแล้วองค์เดียวกัน วันนี้จะเป็นของ ศาสนาซิก
อ๋อ
มาอีกแล้วเห็นไหม
อ๋อ
ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าสมาธิเป็นของสากล ที่ทุกคนทำได้
ครับ
วันนี้เป็น ศาสนาซิกก็ยังทำได้
ครับ
เดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันเห็นไหมจ๊ะว่า มีอยู่แล้วในตัว มีจริงๆ อย่าเพิ่งเชื่อถ้าท่านยังไม่พิสูจน์
ครับ
และอย่าเพิ่งดื้อเมื่อได้ยินแล้วไม่ได้ทำ
ครับ
จงอย่าดื้อ เปลี่ยนจากดื้อมาดีและโดยดู
ครับ
ดีกว่านะจ๊ะดูภายในตัวของเรา เป็นเด็กดีแล้วเราจะพบสิ่งดีๆมีอยู่ในตัว แล้วก็ การเข้าถึงของท่านผู้นี้เนี่ยที่ท่านนับถือศาสนาซิกมาตั้งแต่กำเนิดนี้ ก็ทำถูกหลักวิชา
ครับ
คือถ้าใครทำถูกหลักวิชาก็จะเข้าถึงอย่างนั้นแหละ แล้วก็ จะพูดเหมือนกันว่าโอ้ความสุข ชนิดนี้ไม่เคยเจอมาก่อนเลยพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันเธอก็เดี๋ยวเธอก็จะใช้คำนี้
ครับ
ยังกระถอดเทปกันมาเลย นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งน่าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตายถ้าเรายังไม่ได้ทำง่ายๆสบายๆนะจ๊ะเอาฟังกันเลย ลูกชื่อกลยิต ปานเกิด จันศรีชวาลา นับถือศาสนาซิก เจ้าค่ะ แต่ปัจจุบันขออนุญาตมาเป็นนักเรียน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เรียนวิชาความจริงของชีวิต ผ่านจานดาวธรรมช่อง DMC Only ด้วยคนค่ะ
นี่
ก่อนอื่นลูกจะขอเล่าประวัติตัวเองย่อๆให้ฟังก่อนนะคะ ลูกยังมีบรรพบุรุษทางคุณปู่ อยู่ในดินแดนของประเทศอินเดียตอนเหนือ ซึ่งตอนที่ยังไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ดินแดนอินเดียกับปากีสถานในปัจจุบันเป็นประเทศเดียวกัน แต่ต่อมาได้มีการแบ่งแยกดินแดนเพราะความขัดแย้ง จึงทำให้เจเนอเรชันถัดไป คือ รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของลูก อยู่ในดินแดนที่ถูกแบ่งแยกออกมา ที่เรียกกันว่าประเทศปากีสถานในปัจจุบัน คุณพ่อคุณแม่อยู่ในแคว้นปัญจาบ ซึ่งต่อมาไม่นานนัก คุณปู่ก็ได้อพยพมาตั้งรกรากที่ประเทศไทย เพื่อหาทำเลทำมาค้าขาย จึงทำให้คุณพ่อและคุณแม่ของลูก ย้ายมาอยู่ประเทศไทยด้วย และตัวลูกเองก็ได้เกิดที่นี่ค่ะ เดิมทีเดียวชาวซิก จะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆคือ 1. ชาวซิกแบบโพกหัวด้วยผ้าสีขาว
อ๋อ
พวกนี้จะไม่รับประทานเนื้อสัตว์ ไม่รับประทานไข่ แต่จะรับประทานอาหารมังสวิรัติแทน
ครับ
ซึ่งครอบครัวของลูกเป็นชาวซิกประเภทนี้เจ้าค่ะ
อ๋อ
เราก็ได้รับความรู้นะ
ครับผม
2. ชาวซิกแบบโพกหัวด้วยผ้าสี พวกนี้จะสามารถรับประทาน เนื้อสัตว์ไข่และอาหารอื่นๆแบบคนทั่วไปได้หมดทุกอย่างเลย
อ๋อ
และศาสนาซิก ก็มีข้อดีมากๆที่ลูกเห็นด้วยอย่างยิ่งคือ ห้ามดื่มสุรา และห้ามสูบบุหรี่อีกด้วย โอ้ดีมากเลย แต่เมื่อมาถึงยุคปัจจุบัน เราก็จะเห็นว่าศาสนาซิก มีหลายกลุ่ม ความเชื่อที่แยกย่อยออกไปอีก นอกเหนือจากสองกลุ่มดั้งเดิมข้างต้น เพราะความเชื่อในรายละเอียดปลีกย่อย ที่แตกต่างกันเพิ่มขึ้นนั่นเอง คือข้อวัดปฏิบัติที่ ไม่เท่ากันประสบการณ์ไม่เท่ากัน จึงทำให้เราพบว่ามีศาสนาซิกถึง 3-4 กลุ่มความเชื่อ ตอนนี้กลายเป็นสากลเลยนะทุกศาสนาจะมีการแยกย่อยอย่างนี้ ที่แตกต่างกันและมีข้อปฏิบัติแตกต่างกันแม้จะนับถือศาสนาเดียวกันก็ตาม เมื่อครั้งที่ลูกยังเล็ก อายุประมาณ 7-8 ขวบ เป็นเด็กนักเรียนชั้นป.2 ลูกจำได้ว่า คุณพ่อคุณแม่จะพาลูกไปวัดของศาสนาซิก ทุกคนที่วัดจะนับถือพระศาสดาเป็นผู้นำ ซึ่งขณะนี้พระศาสดาท่านอยู่ที่ประเทศอินเดีย คือจะสืบทอดกันต่อๆมา แล้วท่านจะได้เดินทางพูดง่ายๆคือเป็นประมุข ของศาสนา แล้วท่านจะเดินทางมาประเทศไทยบ่อยๆเราจะสวดมนต์กันเป็นประจำจึงทำให้ลูกติดนิสัยชอบสวดมนต์ ชอบทำใจให้เป็นสมาธิ แล้วก็นิ่งได้ง่าย โดยเหตุนี้จึงทำให้ลูกคุ้นเคยกับการเข้าวัด ตั้งแต่ยังเล็กจนถึงปัจจุบันนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเข้าวัดนี่ ควรเข้ากันตั้งแต่ยังเยาว์วัยเนี่ยโดยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องนำ ไม่ใช่คุณพ่อพาไปเข้าอะไรก็ไม่รู้ บางที พาลูกไปเข้าวัด วัดดวง คือไปเสี่ยงดวงเล่นการพนันกันอย่างนี้
ครับครับ
ไอ้วัดอย่างนั้นอย่าไปเข้านะ
ครับ
เขาเรียกว่าวัดดวงกัน
ครับ
มักจะโดดตึกตายกันทั้งนั้น มันต้องเข้าวัดอย่างนี้ นะจ๊ะ จึงจะถูกหลักวิชา และแล้ววันหนึ่งลูกก็ได้มาเจอกับหมู่คณะ แล้วก็มาลองฝึกสมาธิอย่างจริงจังที่วัดพระธรรมกาย โดยการชักชวนของแพทย์หญิงกาญจนาชัยกิติศิลป์ เพราะ ลูกเป็นคนไข้ของคุณหมอ เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
ว่าเธอจะไม่ลืมเลยว่าใครเป็นกัลยาณมิตรคนแรก ที่พาเธอมาถึงประสบการณ์ภายใน ถึงความสุขที่แท้จริง นี่ถ้าหากว่าคุณหมอกาญจนาชัยกิติศิลป์ท่านเกรงใจเนี่ยไม่ชวนคุณกุลยิตมาเนี่ย เราลองนึกดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่นี่แบบเพราะว่า มองคือข้ามคำว่าเกรงใจออกไป มีแต่ความรักและปรารถนาดี ไปชวนมาจึงเกิดสิ่งดีๆที่ขึ้น และก็มาเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามที่นำมาเล่าสู่กันฟังให้กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก เพราะลูกเป็นคนไข้ของคุณหมอ ในช่วงแรก คุณหมอพาลูกไปทำบุญที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ต่อมาก็ได้พามาวัดพระธรรมกาย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 หลังจากนั้นลูกจึงได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนบัวจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเวลา1 สัปดาห์ และในวันที่2การนั่งสมาธิ ลูกก็ได้พบกับประสบการณ์ภายใน ที่คาดไม่ถึง คือลูกรู้สึกแปลกใจว่า ทำไม ใจเราเนี่ยนิ่งมากเหลือเกิน แต่ยังคงรักษาความนิ่งนั้นเรื่อยไปโดยไม่ได้คิดอะไร และลูกก็รู้สึกเหมือนตัวเองเดินผ่านทางน้ำคือรู้สึกมันชุ่มเย็น
อ๋อ ครับ
แค่เดินในน้ำตื้นๆยังชื่นใจ
ครับ
นี่ผ่านน้ำไปเลย เห็นพระศาสดาของศาสนาซิกข์ จากนั้นก็เห็นหลวงปู่สด
อ๋อ
ลูกก็ทำเฉยๆ ต่อมาลูกเห็นองค์พระผุดขึ้นมา
เออ
ในช่วงแรกเห็นเพียงครึ่งองค์ก่อน
ครับ
และไม่นานต่อมาก็เห็นเต็มองค์ แล้วก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆตลอดต่อเนื่อง องค์พระ ใสมาก ใสเหมือนเพชร สว่างมาก สว่างขึ้นเรื่อยๆเป็นการเห็นที่มาพร้อมกับความปลื้มปิตินี่เห็นไหมจ๊ะ เป็นการเห็นที่มาพร้อมกับความปลื้มปิติ อย่างเราเห็นอะไรภูเขาต้นไม้ผู้คน มันก็เฉยๆเห็นเพชรพลอยมันก็ ธรรมดา มาพร้อมกับความสุขที่มากเหลือเกิน มันอธิบายยากบอกไม่ถูกเจ้าค่ะเห็นไหมล่ะ มาอีกแล้ว การเห็นที่มาพร้อมกับความปลื้มปิติ พร้อมกับความสุขที่มากเหลือเกิน มันอธิบายยากบอกไม่ถูกเจ้าค่ะ รู้แต่ว่าเป็นความสุขที่ไม่มีอะไรสู้ได้ เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสุดจะพรรณนา เหมือนเราไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา
ครับ
เอาหนักเข้าไปอีกแล้ว ไม่ใช่
ครับ
เนี่ยถ้าใครมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็ ยังก็จะถอดเทปกันออกมา
ครับ
จะแตกต่างกันเพียงบางคำนิดๆหน่อยๆ แต่โดยเนื้อความเหมือนกันไปหมดเลย ปั๊มกันมาเลย และรู้สึก รักธรรมะและองค์พระในกลางท้องมาก เพราะองค์พระ สามารถเป็นที่พึ่งให้ตัวลูกได้ ใครก็เป็นที่พึ่งให้กับเรานะไม่ได้ แม้จะมีเพื่อนเป็นร้อยคน ก็สู้มีองค์พระกลางท้ององค์เดียวไม่ได้
อืม
ด้วยเหตุนี้เอง ลูกจึงคิดว่า แม้เราจะต่างศาสนาต่างความเชื่อกันขนาดไหนก็ตาม แต่ทุกคนบนโลกนี้ มีสิทธิ์ที่จะมีความสุข และมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงสิ่งนี้ได้เหมือนกันทุกคน
ครับ
คือมีสิทธิเสรีภาพในการเข้าถึง ให้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ซะอย่าไปนอนหลับทับสิทธิ์
ครับ
หรือวิ่งมั่งยืนมั่งเดินมั่งทับสิทธิ์
ครับ
วิ่งทับสิทธิ์ก็ไม่เอา เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งสากลที่ทุกคนทำได้ หาก เราได้ให้โอกาสกับตัวเองในการเข้าถึงความสุขนั้น เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
โอ้โหเธอพูดแต่ละคำนี่ เนื้อเนื้อเน็ตเน็ตทั้งนั้น เป็นคำที่ออกมาจากประสบการณ์ภายในไม่ได้ปรุงแต่งเลย เป็นคนที่พูดน้อยนะ แต่ยิ้มเยอะ
ครับ
และก็ทำมาก หลังจากนั้นคุณหมอกาญจนายอดกัลยาณมิตรของลูกใช้คำว่ายอดกัลยาณมิตรของลูกเห็นไหมจ๊ะ
ครับ
ก็ได้พาไปกราบรายงานผลการปฏิบัติธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้เมตตาแนะนำลูกว่า ลูกปฏิบัติถูกต้องแล้ว ให้ทำต่อไป และลูกจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาลูกก็ปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอ ตลอดมาไม่เคยขาดเลยสาธุ แล้วก็พบว่าสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกกับลูกนั้นเป็นความจริง เพราะปัจจุบันลูกก็เห็นองค์พระ ตลอดทุกอริยาบถ
อืม
ทั้งหลับตาและลืมตา
โอ้
ปกติช่วงเช้า ลูกจะตื่นนอนประมาณตี 4ถึงตี 5เมื่อทำภารกิจอาบน้ำเสร็จก็จะนั่งสมาธิถึง 7-8 โมงเช้าทุกวัน
อ๋อ
ลูกชอบนั่งสมาธิเวลานี้ที่สุด เพราะเป็นช่วงที่ปลอดกังวล ยังไม่มีความคิดอะไรเข้ามาแทรก สมองจะว่าง ใจจะปลอดโปร่งสบาย แค่หลับตาเบาๆเพียง 3-5 นาที จิตก็นิ่งอยู่ภายในแล้วเจ้าค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะทำอะไร ลูกจะภาวนาสัมมาอรหังตลอด อยู่ในรถก็สัมมาอรหัง จะเห็นองค์พระตลอดเวลา ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดิน องค์พระจะใสสว่างที่กลางท้อง บางครั้งองค์พระก็ขยายใหญ่เท่าตัว บางครั้งก็ใหญ่กว่าตัว ที่เบลเยียมนะ
ครับ
เราคงจำสามีภรรยาคู่หนึ่งได้
ครับ
ภรรยาเป็นโค้ช
ครับ
สามีเป็นนักกีฬา
ครับ
สมัยสามีได้เห็น มีอยู่วันนั่งดีมากเลย เขียนเป็นภาษาเยอรมัน ริชาร์ดบราวน์ บอกสุดยอดเลย กลับมาแม่บ้านพยายามถามสามีก็ยิ้มยิ้ม บอกว่าองค์พระเบียดตัวผมขึ้นมา มาพร้อมกับความสุข
อ๋อ
คือองค์พระขยายจะใหญ่เท่าตัวแต่ว่าภาษา
ครับ
ของคุณริชาร์ดบราวน์ลูกพระราช องค์พระเบียดขึ้นมา เบียดตัวดีเหมือนกันเนี่ย เราก็จะได้ยินได้ฟังคำของผู้มีประสบการณ์ภายในที่ เห็นไหมจ๊ะว่าแต่ละคำฟังแล้วเนี่ยเราอยากเป็นอย่างเธอ
ครับ
ทุกถ้อยคำเราฟังแล้ว มีความสุขมาก มีความสุขมากถ้อยคำจากผู้มีประสบการณ์ภายใน เมื่อลูกได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในแล้ว ลูก มีความรู้สึกว่าอยากจะทำแต่บุญ ลูกจึงหมั่นสะสมบุญไม่เคยขาดเลย คือ จะมาวัดวันทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน ทุกงานบุญใหญ่เพื่อไม่ให้ตกบุญเลย
สาธุ
นี่เห็นไหมจ๊ะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อคะ ลูกรู้สึกศรัทธาหลวงพ่อมาก และมากขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนี้เธอว่านะ
ครับ
เพราะสิ่งที่หลวงพ่อทำทุกอย่างก็เพื่องานพระศาสนา ทำอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่เหนื่อยแค่ไหนก็ยังมุ่งทำความดีมากขึ้นไปอีก ซึ่งลูกคิดว่าหาบุคคลอย่างหลวงพ่อไม่มีอีกแล้วในโลกใบนี้เจ้าค่ะ
นี่
เขิน มีจ้ากำลังมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวเต็มโลกใบนี้เลย แต่มันเหนื่อยเหมือนกันเลยอย่างนั่งมันอะไรล่ะมันหายใจไม่ค่อยสะดวกอะ
ครับ
แต่เวลามันอ่านก็เพลินๆแต่บางช่วงมันก็ อย่างเงี้ยหายใจไม่ค่อยสะดวก ไม่น่าเชื่อนะอากาศฟรีๆอย่างเงี้ย จมูกเราก็มีสองช่อง แล้วเราก็มีอารมณ์อยากหายใจแต่มันยังไงไม่รู้เหมือนมันมี
ครับ
จราจรมันติดเลย มันขุกๆคลักๆ ชอบฟังยังเลยเนี่ยพูดบ่อยๆนะลูกนะ
ครับ
สุดท้ายนี้ลูกขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนยาว เป็นหลักชัยของลูกๆนักเรียนอนุบาลฝันในฝันทั่วโลกตลอดไปค่ะ
สาธุ
กราบแทบเท้าด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งลูกกุลยุทธปานเกิดจันทร์ศรีชวาลา แล้วมาดูภาพของเธอแล้วอนุโมทนาพร้อมกัน3 ครั้งจ้า สาธุ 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 ดูรอยยิ้มของเธอ ยิ้มสดยิ้มสวยยิ้มด้วยธรรมกาย
ครับ
เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
กลยุทธ์ปาเกอร์จันศรีชวาลาลูกพระราชเนี่ย
ครับ
สดชื่นเบิกบานเห็นไหมจ๊ะ นี่องค์พระในตัวเธอขยายดูเห็นไหม
ครับ
ดูหุ่นของเธอ
ครับ
รู้เลยว่าองค์พระกำลังขยายใหญ่
ครับ
เบียดตัวเธอออกมา นี่ อาณาจักรของพระเจ้า พระเจ้า องค์เดียวกันเนี่ย ซึ่งพุทธขอแจมเข้าไปด้วยเนี่ย
ครับ
อยู่ภายในตัวคุณจ้า
ครับ
Many live their lives at a frantic pace, looking over rainbows for the special place, that special place called heaven. Yet many more have come to know that special place is not somewhere to go. Not a place beyond the blue, but that the kingdom of heaven is within you. So may the time to still your mind meditate to know is it true that the kingdom of heaven is within you. Why search outside, running to and fro? The illusions far as countless souls of gold. Simply close your eyes, still your mind to see that the Christian truth is at the center of you and me. So may the time to still your mind and meditate to know is it true that the kingdom of heaven is within you.